ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ by ครูเมย์กันอีกครั้งนะคะ เด็กๆ เห็นไหมเอ่ยครูเมย์อยู่ที่ไหน ดาวเยอะแยะเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะ วันนี้นะคะครูเมย์จะพาเราเนี่ยไปดูดาวกันค่ะ ดาวสวยๆในตอนกลางคืนเนี่ยเป็นดาวอะไรกันนะ ไปดูกันเลยค่ะ
เวลาที่เด็กๆมองเห็นดวงดาวบนท้องฟ้านะคะ เด็กๆ เด็กๆจะมองเห็นได้ทั้งดวงดาวที่เป็นดาวเคราะห์แล้วก็ดวงดาวที่เป็นดาวฤกษ์เลยค่ะ ดาวฤกษ์คืออะไรเด็กๆจำได้ไหมคะ ดาวฤกษ์ก็คือดาวที่มีแสงสว่างในตัวเอง เช่นดวงอาทิตย์ที่อยู่ในระบบสุริยะของเรายังไงล่ะคะ ส่วนดาวเคราะห์นะคะ ดาวเคราะห์ก็คือดาวที่ไม่มีแสงสว่างในตัวเอง เช่นดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก ดาวอังคาร ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส แล้วก็ดาวเนปจูนค่ะ เด็กๆเคยสงสัยไหมคะว่าเวลาที่เรามองไปบนท้องฟ้านั้น เราจะสามารถแยกดาวฤกษ์กับดาวเคราะห์ออกจากกันได้อย่างไร มีวิธีสังเกตง่ายๆนะคะ โดยเราจะดูที่แสงของดาวค่ะ ถ้าเป็นดาวฤกษ์นะคะ แสงจะกระพริบ แต่ถ้าเป็นดาวเคราะห์นะคะ แสงจะนิ่งค่ะ ดาวเคราะห์ที่เราสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า จะมีเพียง 5 ดวงเท่านั้นนะคะ ก็จะมีดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวอังคาร ดาวพฤหัส แล้วก็ดาวเสาร์ค่ะ ส่วนดาวฤกษ์ที่เรามองเห็นบนท้องฟ้านะคะ ก็จะเป็นดาวฤกษ์ที่อยู่นอกระบบสุริยะทั้งหมดค่ะเด็กๆ ดาวฤกษ์ที่อยู่ในตำแหน่งใกล้เคียงกันนะคะ เราจะจัดให้อยู่ในกลุ่มเดียวกัน เรียกว่ากลุ่มดาวค่ะ โดยนักดาราศาสตร์นะคะ จะเชื่อมต่อกันเป็นรูปร่างต่างๆ ตามจินตนาการในอวกาศ3มิติค่ะเด็กๆ สำหรับกลุ่มของดาวฤกษ์นะคะ เมื่อนำมาเชื่อมต่อโยงกันเป็นรูป3มิติเนี่ย ก็จะได้ชื่อแบบต่างๆมากมาย เด็กๆคุ้นๆชื่อของดาวพวกนี้บ้างไหมคะ มาดูกลุ่มดาวดวงนี้กันนะคะ เด็กๆ เด็กๆพอรู้ไหมเอ่ยว่าคือกลุ่มดาวอะไร นั่นก็คือกลุ่มดาวหมีใหญ่นั่นเองค่ะ มาดูสิว่าในประเทศไทยของเราเนี่ยเขาเรียกกลุ่มดาวนี้ว่าดาวอะไรนะคะ เขาจะเรียกว่ากลุ่มดาวจระเข้ค่ะเด็กๆ กลุ่มดาวจระเข้กับกลุ่มดาวหมีใหญ่นะคะ เป็นกลุ่มดาวดวงเดียวกัน แต่เรียกชื่อแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับวัฒนธรรมและความเป็นอยู่ของแต่ละท้องถิ่นที่เรียกค่ะ ส่วนดาวชนิดนี้นะคะ กลุ่มดาวนี้เด็กๆลองมองซิว่าเราเรียกเขาว่าอะไรนะคะ เราเรียกเขาว่ากลุ่มของดาวนายพรานค่ะเด็กๆ แต่ในประเทศไทยนะคะ เราจะไม่ได้เรียกว่ากลุ่มดาวนายพราน เราจะเรียกเขาว่ากลุ่มดาวเต่าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มดาวนายพรานหรือว่าเป็นกลุ่มดาวเต่าก็ล้วนแต่เป็นกลุ่มดาวดวงเดียวกันนะคะเด็กๆ สังเกตบริเวณเข็มขัดนายพรานเราจะเห็นว่ามีทั้งหมด 3 ดวงเรียงกัน เราเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ากลุ่มดาวไถค่ะ มาลองเขียนเส้นให้กับกลุ่มดาวนี้กันดูค่ะเด็กๆ เด็กๆคิดว่าดาวนี้คือดาวอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ดาวนี้คือกลุ่มดาวราชินีแคสซิโอเปียค่ะ ที่เรียกว่ากลุ่มดาวราชินีแคสซิโอเปีย เพราะว่ามีลักษณะคล้ายกับเก้าอี้ของราชินีค่ะ แต่ในประเทศไทยของเราจะเรียกว่ากลุ่มดาวค้างคาวนะคะเด็กๆ เนื่องจากว่ามีลักษณะคล้ายกับค้างคาวกำลังกางปีกนั่นเองค่ะ นอกจากนั้นแล้วยังมีกลุ่มดาวฤกษ์ที่เราคุ้นเคยกันดีนะคะ นั่นคือกลุ่มดาวจักรราศีค่ะ ซึ่งจะเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาให้เราเห็นทั้ง 12 เดือนค่ะ นักเรียนคิดว่าดวงดาวที่เรามองเห็นอยู่บนท้องฟ้าในแต่ละช่วงเวลาของแต่ละคืนเนี่ยอยู่ตำแหน่งเดิมหรือไม่คะ ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆ ในแต่ละช่วงเวลาของแต่ละคืน ดวงดาวจะไม่ได้อยู่ตำแหน่งเดิมค่ะ ดวงดาวจะมีการเปลี่ยนตำแหน่งไปเรื่อยๆ เพราะว่าโลกของเราเนี่ยหมุนรอบตัวเองยังไงล่ะคะเด็กๆ ในแต่ละคืนนะคะ แม้จะเป็นเวลาเดียวกันก็ตามนะคะ เราจะมองเห็นดวงดาวกลุ่มเดิมเปลี่ยนตำแหน่งไปเรื่อยๆค่ะ เนื่องจากว่าโลกของเรานะคะ มีการโคจรรอบดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ได้รับความรู้เกี่ยวกับกลุ่มของดาวฤกษ์ที่อยู่บนท้องฟ้าแล้วใช่ไหมคะสำหรับวันนี้นะคะครูเมย์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครูเมย์จะไปดูดาวค่ะสำหรับวันหน้านะคะครูเมย์จะมีอะไรมาฝากนั้นอย่าลืมติดตามกันนะคะ